สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะมาแต่งหน้าให้กับ Three Cosmetics นะคะ เป็น Autumn Winter สองพันสิบหก นะคะ Walk the Line นะ จะเห็นกันไปเยอะแล้วนะ เพราะว่ามดได้ทำเวิร์กช็อปสอนแต่งหน้าให้กับ Walk the Line ไปแล้วนะคะ จะบอกว่ามันมีหลายสิ่งที่แบบกรี๊ดมากๆนะ แล้วแบบว่า เฮ้ย ออกมาได้แบบทำไมมันโดนใจขนาดนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
Walk the Line นะคะ อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับ Autumn Winter สองพันสิบหก เลย เป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวที่สุดแล้วนะคะ เพราะปกติ Three เนี่ยเขาจะไม่ทำ makeup ที่ดูจัดจ้านแบบนี้ เขาบอกว่า Walk the Line ก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในการที่เริ่มความความแซ่บอะมาว่างั้นนะคะ แล้วให้คนเนี่ยเดินตาม
มาเริ่มกันที่ Three Whisper Gloss for Eye นะคะ ก็ออกมาใหม่ ห้าเฉดสีด้วยกันนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนสีที่เข้ากับ Autumn Winter เลยนะคะ ก็คือจะเป็นโทนออกเทาๆ น้ำตาลหน่อย สิ่งนี้ก็คือจะใช้ทาบริเวณเปลือกตานะคะ จะมีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อ gloss นะ สีแรกเมื่อกี้เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ สีที่สองนี่เบอร์ศูนย์แปดจะดูเรียบหรูนิด สีที่สามศูนย์เก้าจะเป็นโทนเทานะ ที่มดว่าเก๋มาก เบอร์นี้มดชอบสุดเลยอะสีม่วงนี้เบอร์สิบนะคะ อ่า สีสุดท้ายนะคะ เบอร์สิบเอ็ด อันนี้จะดูเป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามะฮอกกานีอะ
ต่อด้วย Three Epic mini dash นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อ tint ที่ทาได้ทั้งแก้มและปากนะคะ มีเจ็ดเฉดสีด้วยกันนะ สีแรกนี้น่ารักมากนะคะ ศูนย์หนึ่งนะ
ศูนย์สองนะคะ เป็นโทนที่มดชอบที่สุดเลยนะคะ ออกแบบ เอ่อ ชมพูที่มีความแบบเหมือนจะส้มนิดนึง เบอร์ศูนย์สามนะคะ เป็นชมพูที่ดูสดหวานนะคะ ศูนย์สี่นะคะ เป็นแนว passion pink เลยอ่ะ คือแบบดูเป็นชมพูที่แบบ น่าหลงใหลอ่ะ ศูนย์ห้าค่ะ โทน Vivid Apple นะ ศูนย์หกค่ะ เขาบอกว่าเป็น Elegant Rose นะ ดูสุภาพค่ะ สุดท้าย ศูนย์เจ็ดนะคะ Wild Lace อันนี้เก๋มาก จริงๆมันชอบมากเลยนะ ถ้าชอบที่สุดก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองกับเบอร์ศูนย์เจ็ดเนี่ยแหละค่ะ ศูนย์เจ็ดนี่ดูเท่ดีอะดูน่าค้นหาลึกลับด้วย คือพอเกลี่ยแล้วเนี่ย คือทิ้งไว้นานก็ไม่เป็นไร พอเกลี่ยเขาจะกลายเป็นเนื้อที่ดู smooth ค่ะ พอลงที่แก้มเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อที่ดูเป็น gloss แบบผิวแก้มดูสุขภาพดีนะคะ ก็จะดูเปล่งปลั่งด้วยนะคะ มีสารบำรุงก็คือ Botanical Oil แปดชนิดเหมือนกัน
สิ่งนี้ที่รอกันมานานนะคะ Three Mesmerizing Performance Eyeliner Pencil นะคะ ก็มากันทั้งหมด สิบ เฉดสีด้วยกันนะ
ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นดินสอนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพู่กันนะคะ ที่ใช้ blend สีนะ นี่คือ ศูนย์หนึ่งนะคะ จะเป็นโทนออกชมพูนิด ศูนย์สองนะคะ โทนน้ำตาล ศูนย์สาม เขียวนี้ชอบมาก คือเป็นเขียวที่แบบสวยมากจริงๆค่ะ ศูนย์สี่นะคะ เป็นชมพูอ่อนชมพูมุกนะมดชอบเอามาเขียนหัวตา ศูนย์ห้า เป็นโทนน้ำตาลทองนะคะ อันนี้ชอบเอามาเขียนขอบตาล่าง ศูนย์หกจะเป็นน้ำตาลอมเทานะคะ อันนี้เขียนขอบตาบนสวยค่ะ ศูนย์เจ็ดจะเป็นน้ำตาลออกแบบ copper นิดนึงนะคะ ก็เขียนได้ทั้งขอบตาบนขอบตาล่าง ทำให้ตาเราดูอุ่นๆเนาะ ศูนย์แปดตัวนี้ใช้บ่อยมากนะคะ เป็นอมม่วงม่วง ม่วงแบบกล่ำมากๆเลย ศูนย์เก้านะคะ เป็นน้ำเงินอมดำๆอ่ะ แต่เป็นสีที่แบบดูเก๋มากๆจริงๆนะคะ สีสุดท้ายนะคะ หนึ่งศูนย์ค่ะ สีดำสนิท ดำเข้ม ทุกสีเนี่ยเขาจะมีความเหลือบเบาๆ มันไม่ใช่วิ้งนะคะ แต่มันเป็นความเหลือบค่ะ ก็คือเขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของ Botanical Oil สี่ชนิดนะคะ เลยเหมือนกับเป็นการบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ ทนมากนะคะ กันน้ำมาก คือทาทั้งวันไม่มีการเลอะแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะลูบให้ดู อันนี้ลูบง่ายๆ ลูบเบาๆ ชีวิตก็ยังดีนะ เราฉีดสเปรย์ค่ะ สเปรย์น้ำแร่นะคะ ลูบไปค่ะ ลูบวนไปค่ะ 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 ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะ ถูๆเลยค่ะ ถูๆเลยค่ะ ก็ชีวิตก็ยังดีงามอยู่นะคะ
ของยาทาเล็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนอ่อนหวานนะ โทนนุ่มๆนะคะ เป็นโทนที่ดูอบอุ่นนะ ก็จะมีการไล่เฉดแบบนี้นะคะ สีสีก็จะเป็นโทนที่ดูแฟชั่นจ๋านะคะ แซ่บหน่อย จะเห็นได้ว่ามีความเหลือบอยู่ในเนื้อนะคะ สีเขียวเนี่ยมีเหลือบม่วงๆด้วยสวยมากเลย ส่วนม่วงนี้ก็จะมีเหลือบชมพูนะคะ เขาบอกว่ายาทาเล็บทั้งหมดนี้นะคะ ใช้เทคนิคเดียวกับการผลิตคอนแทคเลนส์นะคะ ที่สามารถส่งถ่าย อากาศเนี่ยสู่เล็บได้ ท้ายนะคะที่ออกมาก็คือ Three Velvet Lush Lipstick นะคะ ก็จะเป็นลิปสติกที่เนื้อเข้มข้นนะคะ เม็ดสีแน่นนะ ว่างั้นเริ่มที่เบอร์ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นโทนนูดนะ ต่อด้วย สิบแปด ค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อเขาจะมีความชุ่มฉ่ำอยู่แต่ว่าเม็ดสีเขาแน่นนะคะ สิบเก้า อันนี้จะเป็นโทนที่เหมือนแบบ อมแดงนิดๆอ่ะ ยี่สิบ นะคะ จะเป็นโทนแดงเลย สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้จะเป็นแดง กล่ำๆที่เหมือนมีความแบบอมม่วงๆชมพูอยู่นิดนึงนะคะ